ง่ายๆเลย
สวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับผมเช้าวันนี้วันที่เท่าไหร่บี
วันที่13จ้ะ
วันที่ 13 เมษายนนะครับ 2564 สวัสดีปีใหม่ไทยครับ
ครับ
ก็วันนี้พาน้องบีนะครับเป็นน้องเขยพามาดู บ่อที่เรียกว่าเป็นบ่อพลาสติกพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่สูงครับแล้วไม่สามารถที่จะ เก็บกักน้ำไว้ได้นะครับตรงนี้เป็นสระของพี่บุญลอยนะครับพี่บุญลอยมีชัย นะครับรายละเอียดเบอร์โทรผมจะลงไว้ใน Facebook นะครับเห็นไหมครับ
แล้วยังเรียนอยู่เลย
ท่านได้ ให้พี่เกษมมาขุดถัดจากนั้นก็ซื้อผ้าใบ ซึ่งเป็น พลาสติกสีดำแบบนี้ครับนี่หนาๆแบบนี้ ก็มาปูลงไป ซื้อมางบประมาณอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทนะครับตามที่เห็นท่านก็ มาลงถัดจากนั้นถามว่าน้ำมาจากไหนน้ำมาจากโซล่าเซลล์ตอนนี้ยังไม่มีแสงครับอันนั้นจะเป็นท่อน้ำลงเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน ปีที่แล้วเนี่ยยังไม่มีอะไรครับแต่ว่าถัดจากนี้ครับ เห็นอะไรเกิดขึ้นไหมครับนี่ครับความสวยงามความเขียวขจี เนี่ยครับ ข่าครับ ผักตบที่ลงอยู่ตรงนี้ก็ดึงขึ้นมาเอาใส่ข่าเป็นปุ๋ยพืชสดเป็นปุ๋ยอินทรีย์ นะครับท่านก็จะปลูกนั่นปลูกนี่มาตลอดพี่บุญลอยนี่แต่ก่อนเคย ไปทำงานอยู่ที่อิสราเอลครับก็ได้นำความรู้หลายๆอย่างจากตรงนั้นตรงนี้มาผสมผสานกันนี่ครับ
ต้นหมาก
ท่านก็จะเพาะหมากด้วยใช่ไหมครับ ทางนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นพวก
พริกแน่นอนเลย
เอาฟางเอาอะไรมาใส่ลงไปแล้วก็จะมีผักตบจากตรงนี้แหละนะครับดึงขึ้นมาใส่เป็นปุ๋ยพืชสดนี่ ทางนี้ก็จะเป็นท่อ ที่มาจากปั๊มโซลาร์เซลล์ นะครับโซลาร์เซลล์ก็จะอยู่ด้านนู้นนะครับเห็นไหมครับมีกล้วย นะครับมีกล้วยเขียวๆขึ้นมาทั้งที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เรียกว่ามันเป็นแบบส่วนใหญ่เขาจะทำเชิงเดี่ยวกันครับ
อันนี้เนินสูงมาก
เนินสูงแล้วก็แบบไม่มีน้ำนะครับแล้วตรงนี้คือเวลามีน้ำปุ๊บมันจะซึมหายไปหมดเลย แต่พี่บุญลอยก็เนรมิตพื้นที่แห้งแล้งตรงนั้นครับกลายมาเป็นพื้นที่ที่เขียวขจีในตรงนี้เนี่ยครับตามที่เห็นเลย โอ้โหปลานี่คือแบบเยอะนะครับเห็นไหมครับวุบวับวุบวับอยู่จัดการผักตบนะครับอ้อมไว้เพื่อที่จะให้มันอยู่ในส่วนโซนของมัน ตรงนู้นเห็นไหมครับเนี่ยกล้วย ข่าตะไคร้รอบๆสระ นะครับตรงนี้คือจะเป็นท่อที่มาจากปั๊มโซลาร์เซลล์เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูข้างบนกันครับ นี่ เจาะบาดาลครับนะครับบาดาล ติดตั้งปั๊มโซลาร์เซลล์ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำที่แบบจะใช้ในครัวเรือนประมาณนั้นครับตอนนี้ท่านก็กำลังจะทำกระท่อมทำบ้านอยู่นะครับนี่ สังกะสี นะครับเริ่มมาละส่วนทางด้านนู้นก็จะมีเสามีอะไรเริ่มต้นมาละเพื่อที่จะมาอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมครับ กล้วยโอ้โห แป๊บเดียวครับตามที่เห็นเลยนี่พลังงานโซลาร์เซลล์ครับ ใช้ได้นะครับท่านก็ใช้โซลาร์เซลล์นี่สูบลงบ่อลงสระถัดจากนั้นก็ใช้เครื่องสูบครับ ใช้เครื่องสูบสูบขึ้นจากสระแล้วก็ปล่อยไปยังสวนเกษตรนู่นนะครับเยอะแยะเลย เห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่เรียกว่าเปลี่ยนจากพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นพื้นที่สูงครับ โดยธรรมชาติก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ดินแบบนี้ นะครับการที่จะขุดสระแล้วก็แบบปล่อยน้ำลงไปเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ยากครับแถวนี้เป็นดินทราย ดินที่ไม่ได้อมน้ำเท่าไหร่นะครับมีน้ำ นะครับมันก็จะซึมหายไปหมดเลยฝนตกลงมาไม่เหลือครับพื้นที่สูง นะครับพี่บุญลอยก็เนรมิตสระตรงนี้ครับตอนแรกท่านก็จะทำเป็นกระท่อมเล็กๆออกมาอยู่ก่อน นะครับถัดจากนั้นก็เริ่มนะครับเริ่มที่จะมี หลังคามีอะไรขึ้นมาเพื่อที่จะมาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยครับความพยายามของคนคนหนึ่งครับจากที่ ได้รับ ความรู้นะครับจากการที่ไปทำงานอิสราเอลมานี่ครับกล้วยนี่ครับสังเกตดูแล้วกันเมษาครับแต่กล้วยนี่สวยมาก นะครับมองไปด้านนี้นี่คือสระน้ำ นี่คือสิ่งที่เรียกว่ามันเป็น ความอุดมสมบูรณ์คล้ายๆกับโอเอซิสนะครับ ตอนนี้ท่านกำลังจะสร้างบ้านครับ สบายเลยนะครับนี่คือ วิถีชีวิตที่หลายๆคนนี่อิจฉากัน พี่บุญลอยมีครับแล้วก็มีคนมาดูงานเรื่อยๆครับตรงนี้นะครับจากการที่เป็นบ่อพลาสติกนะครับทำให้พื้นที่ที่เรียกว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถที่จะ มีสระหรือว่า กักเก็บน้ำได้ให้กลายไปเป็นพื้นที่ที่แบบมีน้ำแล้วก็สมบูรณ์นี่ครับ ท่านก็จะใช้ระบบน้ำครับ ระบบน้ำเดินไปครับปลูกพริกขึ้นมานี่ครับไผ่ก็เริ่มที่จะโตแล้วโอ้โหตรงนี้ อยากจะให้เห็นครับมะละกอ มะละกอครับ <laughs> ลูกนี้เกือบจะติดดินเลยนะครับนี่ แล้วหัวน้ำแกไม่ธรรมดาครับหัวน้ำขึ้นมาเดินสายนั่นนู่นนี่ กระจายน้ำไป วันนั้นที่เรามาเห็นครับข้าวโพดเล็กๆตอนนี้โอ้โห สวยเขียวเลยครับนี่ด้านนี้ครับโอ้โห พื้นที่แถวนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของ เกษตรที่เรียกว่าเป็นเกษตรเชิงเดี่ยวครับเขาจะมีอ้อยมียางมีมัน อย่างพี่บุญลอยมาอยู่นี่ครับอันนี้เป็นไผ่ กิมซุงหรือว่าไผ่ตรงลืมแรงนะมันน่าจะได้มาจากพี่ศักดิ์หรือก็พี่เกษมดูครับ มีหน่อนะครับ แล้วหน่อตัวนี้ก็จะเป็นหน่อที่เลี้ยงกอครับ มีไผ่สักกอสองกอก็อยู่ได้นะครับ กล้วยเขียวขจีทางด้านนู้นเดินไปดูกันหน่อยครับ ข้าวโพดรุ่นแรกหมดไปแล้วครับตัดไปแล้ว รุ่นที่2รุ่นที่3กำลังจะตามมาครับด้านนู้นเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน ทางด้านนี้ นี่ครับ โอ้โห ไผ่โอ้มีหน่อครับนั่นแหละครับหน่อเริ่มขึ้นแล้ว คล้ายๆกับของผมเลยนี่ครับ หน่อเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับใส่แคบดำและกากมันครับเห็นอยู่นะครับได้มาจากพี่ศักดิ์นะครับโอ้ข้าวโพดท่านทางด้านนู้น น่าจะได้ต้มแล้วแหละนี่ นะครับได้หลายรุ่นเขาปลูกแบบวนไปกล้วยไม่ต้องพูดถึงเต็มสวนอยู่เลยทีเดียวนะครับ นี่มองย้อนกลับไปครับนี่เลย สวนเกษตรผสมผสานครับสร้างในสิ่งที่เรียกว่าความอุดมสมบูรณ์มันซ่อนอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่ามันไม่น่าจะมีจริงนะครับแต่ว่าพี่บุญลอยก็สามารถที่จะเนรมิตแล้วก็สร้างสรรค์ตรงนั้นให้ขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นแหล่งศึกษาดูงานเยอะเลยนะครับได้มาศึกษาดูงานว่าเป็นแบบไหนเป็นอย่างไร นี่ครับตรงนี้ท่านก็จะปลูกถั่วปลูกพริก โอ้ กล้วยหอมทองหักครับ แก่แล้วประมาณนั้นนะครับ ทางด้านนู้นโอ้นะครับ ปลูกนั่นปลูกนี่ลงไปครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเพกาเตียนะครับปลูกลงไป ที่สำคัญที่เห็นคือแบบ โอ้เห็นทีไรมันรู้สึกแบบนี่ครับถ้ามีน้ำครับ การทำเกษตรก็จะเป็นเรื่องง่ายทันที นี่ เดี๋ยวเราเดินทะลุไปดูอีกด้านหนึ่งครับท่านจะวางระบบน้ำนี่เต็มไปหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นท่อ PE หรือไม่ก็เทปน้ำหยดครับเดินไปดูฝั่งด้านนู้นกัน ก็ดึงน้ำจากสระครับที่เราได้เห็นเมื่อกี้นะครับโดยใช้เครื่องสูบ ปั่นแล้วก็อัดตามท่อมาเรื่อยๆนี่ครับ ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงมีมะม่วงแล้วก็จะมีพริกเป็นพืชระยะสั้นนะครับ พืชไอ สูงกลางเตี้ยเลี่ยดินนะครับโอ้พริกสวยเลยนะครับ พืชข้าวโพดโอ้นู่นเลยครับ เยอะเลยได้เก็บแล้วหลายๆรุ่นท่านก็จะปลูกแบบวนไปครับกล้วยโอ้ กล้วยหักมุกครับ เยอะเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปดูฟักทองของ พี่บุญลอยกันหน่อยนะครับ ทางด้านนู้นนี่โอ้ โอเคแล้วนะครับส่วนพริกก็เหมือนกันโอ้โห ตอนนั้นมายังต้นเล็กๆอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพริก เต็มต้นเลยนี่ครับ พริกแถวบ้านเรา ข้าวโพดเดี๋ยววันนี้คงจะต้องซื้อข้าวโพดท่านไปต้มที่บ้านสักหน่อย นะครับในระหว่างร่องกล้วยก็จะมีนะครับปลูกเงาะ นะครับท่านก็จะปลูกเงาะเดินระบบน้ำหยด เงาะน่าจะได้ประมาณสัก 7-8 เดือนแล้วเกือบปีแล้วมั้งนะครับ นี่ฟักทอง ข้าวโพดเห็นไหมครับ ข้าวโพดผสมผสานไปเลย ฟักทอง โอ้ นี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าเมื่อมีน้ำการทำเกษตรก็จะเป็นเรื่องง่ายไม่ได้รอเพียงแค่ฟ้าฝนเท่านั้นครับ สุดยอดเลยครับ ทางด้านนี้ครับ ข้าวโพดของท่านโอ้ ปลูกได้หลายรุ่นครับ รุ่นนี้เก็บรุ่นนั้นกำลังออกดอกรุ่นนี้กำลังปลูกประมาณนั้นครับผสมผสานกัน โอเคเลยทีเดียวนะครับเปลี่ยนพื้นที่ที่เรียกว่ามันเป็นพื้นที่ที่ ยังไงอ่ะไม่น่าจะมีน้ำแต่ท่านก็ทำให้เป็นพื้นที่สีเขียวได้ นี่ครับระบบน้ำท่านก็จะเดินเต็มสวนเลยนะครับ ความรู้จากอิสราเอลเลยที่นำมาปรับประยุกต์ใช้ในตรงนี้ นะฟักทองก็กำลังจะออกดอกนะครับแล้วก็ถ้าในกรณีที่เป็น ทั่วๆไปก็จะเป็นเหมือนกับด้านนู้นเลยครับ เป็นยางเป็นอ้อยก็จะเป็นแบบนี้ไม่ได้มีน้ำนะครับแต่ท่านก็ลงทุนในการที่เรียกว่ามันจะ ทำให้มันมีน้ำขึ้นมาโดยการขุดบ่อขึ้นมาแล้วก็ปูบ่อพลาสติกขึ้นไป นะครับมันก็เลยเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมานะครับก็มาดูได้ครับอยู่ที่ บ้านกะเลงเวกนะครับ ไม่ใช่บ้านกะเลงเวกบ้านคะนาครับบ้านคะนา ตำบลตาตุมนะครับอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับนี่กับการเปลี่ยนพื้นที่ที่เรียกว่ามันเป็นแบบเปรียบเสมือนกับทะเลทรายให้กลายมาเป็นพื้นที่สีเขียวแบบนี้ได้ นะครับมันอาจจะลงทุนเยอะหน่อยในช่วงแรกแต่สุดท้ายแล้วนั้น ผลผลิตที่ตามมามันก็จะเห็นเป็นแบบนี้ นี่ครับมีแหล่งอาหารมีพืชมีผัก นะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่หลายๆคนได้โหยหาและต้องการ วันนี้เขาคนนี้ได้เปลี่ยนพื้นที่จากพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นแบบพืชเชิงเดี่ยวครับเห็นไหมครับ มองรอบๆก็จะเห็นแต่แบบยางอ้อยมันครับแต่ว่าท่านก็จะมาเปลี่ยนให้กลายมาเป็นแบบนี้ ครับนี่ครับ โอเคเลยทีเดียวนะครับ ย้อนกลับไปดูบริเวณสระกันอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับ บริเวณร่องท่านก็จะปลูกข้าวโพดปลูก นั่นปลูกนี่ลงไปมี มังคุดนะครับมีมังคุด มีพริก จะมีกล้วยเป็นพี่เลี้ยง ใช้นี่ครับ ท่อ PE แกบดำและกากมันของพี่เสียมกับพี่ศักดิ์นะครับของพี่ศักดิ์ โอ้ไม่ธรรมดาครับเงาะ สวยนะครับ ข้าวโพดน่าจะได้เก็บแล้วแหละครับดูจากลักษณะแล้วนี่ นี่แก่แล้วครับนี่ ดูหน่อยข้าวโพดพันธุ์อะไรครับ โอ้ข้าวโพดข้าวเหนียวครับ แก่ละ อย่างน้อยๆขอให้เราได้มีกินครับนี่ครับ โอเคเลย ตามร่องครับกล้วยพี่เลี้ยง ปลูกพริก แล้วก็ปลูกเงาะลงไป นะครับเมื่อมีน้ำการทำเกษตรก็จะเป็นเรื่องง่ายพามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างแล้วก็มาอัปเดตความเปลี่ยนแปลงที่ได้เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ผ่านไปประมาณสัก เข้าสู่ปีที่2นะครับ เงาะของท่านเดี๋ยวอีกสัก 4-5 ปีตรงนี้ก็จะเป็นสวนเงาะแล้วนะครับ วางระบบน้ำหยดวางเทป PE ลงไป โอ้ เกิดนั่นเกิดนี่ขึ้นมามากมายครับ โอเคนะครับถ้ายังไงสนใจก็มาได้ครับอยู่ที่ บ้านคะนา ตำบลตาตุม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับกับพื้นที่ที่เรียกว่า เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากพื้นที่ที่ แห้งแล้งให้กลายมาเป็นแบบนี้ เนี่ยครับโอเคนะครับสวัสดีกันทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ ท่านก็กำลังจะสร้างบ้านสร้างกระท่อมนะครับโอเคเลยทีเดียวนะครับ บรรยากาศที่แบบโอ้โหหลายๆคนโหยหาเลยแบบนี้